มาดูวิธีอุปกรณ์ช่วยแล้วกันนะครับ ในพื้นฐานคนเป็นโรคนี้เขาทำยังไงบ้าง เครื่องดูดฝุ่นเป็นอุปกรณ์ที่ขาดไปไม่ได้ในชีวิตของคนเป็นโรคภูมิแพ้เลยครับ เพราะต้องดูดฝุ่นในบ้านให้มากที่สุดนะครับ กวาดไม่ได้กวาดแล้วยิ่ง ฟุ้งขึ้นเข้าจมูกนะครับ บางคนเป็นหนักครับก็ต้องให้หาคนช่วยทำให้นะครับ เขาบอกว่าผู้ป่วยควรใช้ชนิดถุงนะฮะแล้ววางไว้นอกห้องนอนอย่าเอาเครื่องดูดฝุ่นอยู่ในห้องนอนอีก อยู่นิ่งๆเครื่องดูดฝุ่นอยู่นิ่งก็เป็นพิษได้โอ้โหขนาดนั้นเลยนะฮะ ถ้าผู้ป่วยจะดูดฝุ่นเองควรใส่หน้ากากกันฝุ่นนะครับ อันนี้ถึงขนาดนั้นเลยนะครับ เครื่องกรองอากาศ อยู่ยุคหนึ่งครับของประเทศไทยนะครับ มีค่ายยักษ์ใหญ่เนาะขายเครื่องกรองอากาศดิบดีเลยเขาจะพูดเรื่องภูมิแพ้นี่แหละ มันก็เป็นเรื่องจริงนะที่เครื่องกรองอากาศก็จะช่วยนะครับ ก็จะสามารถกันสปอร์ควันบุหรี่ได้แต่ไม่สามารถกันไรฝุ่นได้ครับ ไม่สามารถกันสารภูมิแพ้จากพวกสัตว์เลี้ยงของพวกสัตว์เลี้ยงได้นะครับ ก็ต้องรับกรรมต่อไปนะฮะเครื่องกรองอากาศก็จะได้ระดับหนึ่ง Humidifier คือเครื่องลดไม่ควรใช้เครื่องเพิ่มความชื้นในห้องแล้วนะครับ บางคนเนี่ยผิวแห้งอาจจะใช้เครื่องนี้ก็ห้ามใช้นะครับ เชื้อราขึ้น ไม่ควรใช้เครื่องโอโซนเพราะจะทำให้เกิดระคายเคืองต่อหลอดลมและเป็นภูมิแพ้หนักขึ้น งั้น อุปกรณ์ช่วยอะไรดีก็คือเครื่องดูดฝุ่นแล้วก็เครื่องกรองอากาศ โอ้ นะครับเปิดหน้าต่างถ้าเกิดแพ้ไกรสอนก็ปิดหน้าต่างนะครับคือยากมากเลยอะบอกแล้วว่าใช้ชีวิตยากมากเลยโลกนี้นะฮะ